สวัสดีรอบดึกค่ะ จากบ้าน CuestHouse ค่ะ วันนี้ปล่อยเด็กๆค่ำนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีรอบเดินนะคะของเพื่อนๆนะคะที่ยัง ยังใหม่นะคะ ยังเป็นช่วงปรับตัวให้เข้ากับ เพื่อนเก่านะคะ เป็นแก๊งแมวรอบ้านนะคะ ชุดเก่านะคะ ก็คือจะมีชุดใหม่มา ก็คือน้องพอตเตอร์ แมวส้มผู้ร่าเริงนะคะ แล้วก็จะเป็นโอร่านะคะ มาพักชั่วคราวเพื่อให้เข้ากับลองปรับตัวในการอยู่กับเพื่อนแมวอื่นๆนะคะ แล้วก็บาระนะคะ เพิ่งมา บาระนี้คือเข้ากับตัวอื่นๆได้แล้วค่ะ มีช่วงปรับตัวกับน้องแทมมี่นะคะ น้องแทมมี่อยู่นั่น ปรับตัวกับแทมมี่นิดหน่อยนะคะ ดำกลมกลืนกับระเบียงนะคะ แทมมี่ ค่ะ ก็ ต้องเฝ้าอยู่นะคะ คือเราต้องอยู่ด้วยช่วงที่ปล่อยเพื่อที่ มั่นใจนะคะว่าเขาเข้ากันได้แล้วจริงๆทุกตัวนะคะ จะไม่มีการขู่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังต้องมีผู้ปกครองนั่งเฝ้า โอ้ติ่มซำมาแล้ว เดินชิล ติ่มซำนะคะ สาวงามด้านนี้กำลังเดินไประเบียง แถมแต้มบุญนะคะ เดินอยู่หน้า โจลี่อยู่นี่นะคะ ทุกตัวออกมานี่คือไประเบียงเลยค่ะ คิดว่าวันนี้อยู่นะ อ้าวจะมากินเหรอคะ มาค่ะ โจลี่ค่ะ มา อืม จริงๆก็กินกันแล้วนะคะ เพราะวันนี้คืออยู่ อยู่ในกรงนานนิดนึง ก็เลยมีอาหารให้ในกรงด้วย ค่ะ แต่ว่าก็เลยมีให้หนึ่งอันเผื่อว่าตัวไหน หิวนะคะ เทมมี่ แทมมี่นี่คือจะอยู่ ห้อง กรงริมสุดกับติ่มซำนะคะ วันนี้ตอนที่ที่รอเพื่อนๆใหม่ เดินเล่น แล้วก็ กรงนี้นะคะ ห้องนอนนี้ ห้องนี้คือจะมีสามตัววิ่งหนีเข้าไปด้วยกันจะมี กวักทอง แล้วก็มีโจลี่ แล้วก็ เบลล่าค่ะ น่ารักจังเลย อืม ก็เลยวันนี้แก๊งนี้อยู่ข้างในกันเยอะ อยู่ไม่ได้เยอะ อยู่นานค่ะ ก็เลยพอออกมานี้ดีใจมาก เดินไประเบียงก่อนเลย นี่ป้าก็ลุ้นนะคะ คืนนี้จะเปิดระเบียงดีไหม เดี๋ยวจะ ดูพยากรณ์ แล้วก็จะมาต้องชั่งใจว่าฉันจะเชื่อพยากรณ์อากาศได้ไหม <laughs> ในการที่จะเปิดเสียงนะคะ ติ่มซำอยู่นี่นะคะ ติ่มซำก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้กันหมดเลย เดินเล่น อืม สบายใจ แต่ทุกตัวก็น่ารักนะคะ เหมือนรู้ว่ายังไม่ได้รอบของเขาก็จะรอ เพราะรู้ว่า เพราะเขามั่นใจว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ได้เดินเล่น มีแค่ปลาทูนะคะ ที่จะอ้อนนิดนึงร้องแบบ อ้าว อ้าว แบบ ปล่อยหนูหน่อย ปล่อยหนูหน่อยป้าเหมือนเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทัมมี่มาแล้วก็ สบายใจป้ามาอยู่ตรงนี้ ค่ะ ทุกตัวก็เหมือนเดิมนะคะ รอบ้านนี่น้องปลาทูนะคะ น้องปลาทู ตัวเมียหมดเลยค่ะ ยกเว้นกวักทองนะคะ เป็นสี สีขาว น้ำตาล สวยๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่เป็นตัวผู้กับพอตเตอร์ที่อยู่ในกรงสีนะคะ วันนี้พอตเตอร์เขาพลังเยอะก็เลยปล่อยเขาเดินเล่นอยู่ประมาณ สิบชั่วโมง พอดีว่าไม่อยู่บ้านด้วย แล้วก็มี พี่เลี้ยงนะคะ พี่ใหม่ พี่เลี้ยงลานะคะ อืม ทุกตัวรอบ้านนะคะ ใครๆที่สนใจ น้องๆอยากจะมี แมวน่ารักน่ารักอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะ เราก็จะมีทีมคัดกรองบ้านนะคะ ที่จะ ช่วย ดูว่า ผู้รับกับน้องนี้จะแมทกันไหมนะคะ แล้วก็สามารถจะดูแลกันได้จริงๆในระยะยาวได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ มีคนแอบกินอาหารมื้อดึกนะคะ ติ่มซำนะคะ หลังจากที่เราพยายามคุมอาหารเขา คือก่อนหน้านี้คือ ด้วยบุคลิกของชีคือชีไม่ค่อยเดินนะคะ ชีก็จะน้ำหนักขึ้นเร็วมากนะคะ เวลาชีเดินเนี่ยพุงก็จะห้อยๆจนเกือบจะตกพื้นนะคะ จนเราได้คำสั่งเด็ดขาดจากคุณหมอนะคะ ว่าต้องงดอาหารนะคะ ชีก็เลยจะได้กินอาหารจำนวนจำกัด แล้วก็เป็นสูตรลดอาหาร มากไปกว่านั้นคืออาหารเปียกก็ลดนะคะ แต่นี่ชีลดน้ำหนักสำเร็จแล้วนะคะ เราก็มีการปล่อยชีให้มีความสุขกับการกินมากขึ้นนะคะ นี่ก็เข้าไปกินอาหารเพื่อนค่ะ นั่นก็เป็นอาหารเปียกค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็ยังให้น้อยอยู่นะคะ ไม่อยากให้น้องกลับมาอ้วน ค่ะ นี่นะคะ ปลาทู ทุกตัวมี character ของตัวเองนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็นิสัยน่ารักนะคะ ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ